สวัสดีครับ สวัสดีทุกทุกท่านเลยนะครับ ผมดิดนะครับ จากช่องไปกับดิดวันนี้นะครับ ผมก็ได้อยู่บนห้างของผมนะครับ ซึ่งห้างนี้ผมได้ทำมาใน อี พี ที่แล้วนะ ถ้าใครยังไม่ได้ไปดูก็ลองไปติดตามดูกันได้เลยนะครับ
วันนี้นะครับวัน
ผมเลยคิดว่าผมจะมาทำบ่อน้ำให้สัตว์ที่อยู่บริเวณฝั่งนี้ได้กินนะครับ จากคลิปที่แล้วนะ ผมได้ก่อนที่ผมจะมาทำห้างแล้วผมเห็นร่องรอยหรือว่าสัตว์มาหากินพวกหน่อไม้เนี่ยครับ แล้วก็ เหมือนคุยหาพวกน้ำนะครับ วันนี้ผมเลยกะจะมาทำบ่อน้ำให้สัตว์ป่ากินบริเวณอยู่ฝั่งนี้นะ เพราะซึ่งบริเวณฝั่งนี้มันหาน้ำค่อนข้างที่จะยากมากๆเลยนะครับ แล้วก็เลยจะเอาต้นไม้มาปลูกไว้สัก สองสามอย่างนะครับ จะมีต้นอะไรก็รอให้ทุกคนไปติดตามดูเลยดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกด
ใครที่นะครับ
ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วก็อีกอย่างอย่าลืมไปกดติดตามแฟนเพจของผมด้วยนะครับ ชื่อช่องไปกับดิดเหมือนกันเลยนะครับ ยังไงไปดูกันเลยครับ ไป ทุกคนครับเมื่อสักครู่ผมก็ได้ขุดหลุมนะครับเพื่อเป็นที่วางถาดตัวนี้ที่ผมเอามานะครับคือเอาไว้ ใส่น้ำตรงนี้ได้นะครับเพื่อจะได้เก็บน้ำไว้ในนานนะครับเพื่อให้สัตว์มันมากินบริเวณที่ผมเลือกไว้นะมันจะอยู่คล้ายๆร่องภูเขานะครับจะเป็นร่องฝั่งนี้เลยนะครับ ซึ่ง ร่องแบบนี้เหมาะสำหรับกันที่เราจะทำบ่อน้ำให้สัตว์กินมากๆเลยคือเวลาหน้าแล้งขึ้นมานะครับสัตว์ทุกชนิดนะครับที่อยู่บนในป่านะครับเขาจะรู้ว่า ฝั่งไหนมีน้ำนะครับเขาจะมีเขาจะเดินตาม ร่องเขาลงไปครับตรงพื้นที่ต่ำนะครับเพื่อหาน้ำกินนะครับซึ่งวันนี้ผมก็จะทำ เป็นประมาณนี้ครับเชิงเนินเนินเขาหน่อยนะครับซึ่งอาจจะไม่ ลงไปไม่ต่ำมากครับก็บริเวณฝั่งนี้ครับลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้ ต่อไปก็ จะตกแต่งให้เรียบร้อยแล้วครับแล้วก็กลับไปเอาน้ำมาเพื่อใส่ให้ สัตว์กินนะครับไป ก็ไม่เอาก็ไม่เอา ตอนนี้บ่อของผมก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับลักษณะก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ต่อไปผมก็เหลือแค่กลับไปเอาน้ำมาเติมให้มันเต็มบ่อนะครับ แล้วที่ผมเอามาด้วยนะครับคือมีต้นหมากนะครับ นี่ทุกทุกคนต้นหมากกับต้นสตอนะครับ ต้นสตอนี่คือถ้ามีลูกมันนะอนาคตเผื่ออาจจะโตขึ้นมามีลูกเราอาจจะ เข้ามาเก็บกินได้แล้วก็เป็นอาหารของสัตว์ป่าด้วยนะครับซึ่งสตอนี่เป็นที่ผมชอบมากๆแล้วก็ส่วนต้นหมากนะครับเป็น หมากเนี่ยกระรอกจะชอบกินมากๆเลยครับพวกหมากอย่างเงี้ยผมจะมาปลูกไว้บริเวณตรงนี้เลยครับเผื่ออนาคตเราอาจจะมา เก็บกินหรือว่าให้สัตว์ป่ากินในบริเวณฝั่งนี้นะครับเพราะเราปลูกไว้อาจจะไม่ค่อยไกลบ้านนะครับเราก็เข้าไปเข้าออกได้สบายมากๆเลยนะครับไปยังไงผมเอาหมากกับสตอไปปลูกก่อนนะครับแล้วก็ผมมีเม็ดพันธุ์ที่ผมเอามาไว้ผมจะมาปลูกบริเวณนี้แล้วครับให้ทั่วเลยนะครับ ยังไงก็ไปดูกันเลยครับไป ตอนนี้ผมก็ปลูกต้นสตอเสร็จไปแล้วครับหนึ่งต้นครับบริเวณฝั่งนี้นะครับอยู่ไม่ไกลจากน้ำเท่าไหร่นะครับที่ผมเลือกบริเวณฝั่งนี้คือตรงนี้มันคือมันโล่งนะครับแล้วก็อยาก แดดมันส่องลงมาถึงที่ที่ผมปลูกเลยนะครับแล้วก็อีกต้นหนึ่งผมจะไปปลูกใกล้ๆห้างของผมนะครับเพราะจุดตรงนั้นผมคิดว่า เหมาะสำหรับการปลูกต้นไม้มากเลยเพราะแดดมันลงมาโดนจุดตรงนั้นพอดีเลยนะครับโอ้นู่น ห้างของผมอยู่บริเวณข้างหน้านู่นครับทุกคนเจอไหมครับนู่น นี่ครับ ผมปลูกไว้จะไม่ไกลจากห้างนะครับคือ สามารถมองเห็นสัตว์ได้สบายเลยนะครับไปเหลืออีกต้นหนึ่งไปปลูกให้เสร็จกันดีกว่าครับก่อนที่จะเอาน้ำมาเติมครับไป ผมก็ปลูกต้นไม้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับต่อไปผมก็ต้อง กลับไปเอาน้ำเพื่อมาเติมในบ่อที่ผมได้ทำไว้แล้วก็ อีกส่วนหนึ่งก็จะเอามาลดน้ำต้นต้นไม้ด้วยนะครับที่ผมปลูกไว้เมื่อสักครู่นะครับเพื่อให้รากมันเดินไวขึ้นนะครับแต่บริเวณที่ผมอยู่ก็เมื่อวานฝนตกทั้งวันเหมือนกันนะครับที่ออกจะชื้นๆหน่อยนะครับยังไงผมก็ขอตัวไปเอาน้ำมาเติมก่อนนะครับ พอ นี่ผมก็ได้มาเติมน้ำเต็มเป็นที่เรียบร้อยแล้วดูทุกคนน้ำเต็มเลยอะ ต่อไปผมก็มีเม็ดพันธุ์มาอีกนะครับคือนี่ครับ ฟักทองกับแตงโมนะครับคือผมจะมาปลูกบริเวณนี้ครับจะปลูกให้ทั่วเลยนะครับตรงบริเวณที่ผมทำห้างตรงนี้นะครับเพื่อโตมาแล้วจะเป็นถ้ามันรอดขึ้นมานะครับถ้ามันรอดแล้วมันมีลูกก็จะได้สัตว์บริเวณอยู่ฝั่งนี้ครับก็จะได้มากินนะครับหรือว่า อาจจะมี ผมอาจจะแวะเข้ามาก็ได้ครับเป็นบางทีผมอาจแวะเข้ามาอาจจะเจอแล้วอาจจะมาเก็บกินได้นะครับเดี๋ยวผมเอาเนี่ยไปปลูกให้หมดเลยนะครับเดี๋ยวจุ่มน้ำนะครับ ไป ไปปลูกกันดีกว่าครับ เดี๋ยวก่อนที่ จะมืดครับ ก็ ก็ปะ ก็ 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 นี่สถานการณ์เหมือนฝนจะตกนะครับผมเลยกางไฟชีตเสร็จที่เรียบร้อยนะครับนี่ส่วนโกโก้ก็อยู่ด้านหลังผมนะครับแล้วก็เมนูของผมวันนี้คือผมเอาหอยมาย่างกินนะครับนี่ทุกคนจะเป็นลักษณะอย่างนี้เลย แล้วก็ไข่ตุ๋นนะครับในกระบอกไม้ไผ่นะครับ สุกหรือยังผมก็ยังไม่ทราบเหมือนกันครับเดี๋ยวไปดูพร้อมผมเลยนะครับ โอ้ร้อน โอ้ทุกคนสุกแล้วครับดูครับทุกคนน่าทานมากเลย เจอไหมครับนี่นี่ สุกแล้วนะครับนี่เดี๋ยวต่อไปผมก็ จะย่างหอยให้สุกแล้วครับอันนี้เราจะปล่อยให้หายร้อนสักพักหนึ่งก่อนนะครับแล้วก็เราก็จะมา กินข้าวกันเลยนะครับเพราะโกโก้นี่ผมให้กินเสร็จแล้วนะครับระหว่างที่ผมจะย่างนี่ผมว่าฝนอาจจะตกนะครับเดี๋ยวผมต้องรีบทำอะไรให้เสร็จไวๆนะครับไป นี่ครับทุกคน ทุกคนครับตอนนี้ผมก็กินข้าวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับส่วนโกโก้ผมก็ให้มันกินไข่อีกนะครับ อยู่ตรงนี้ ตอนนี้ฝนก็ตกด้วยนะครับนี่ทุกคนได้ยินเสียงฝนไหม เดี๋ยวยังไงผมก็จะเข้าไปหลบฝนข้างในก่อนนะครับ ทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาทุกๆท่านไปก่อนเลยนะครับยังไงก็ฝากช่องของผมด้วยนะครับแล้วก็อีกอย่างที่ Facebook Fanpage ของผมด้วยนะครับก็คือช่อง ไปกับดิดเหมือนกันเลยนะครับถ้าใครที่ยังไม่ได้กดไปติดตามก็ช่วยกันไปกดติดตามนิดนึงนะครับเพราะที่แฟนเพจผมยัง มีสมาชิกในเพจยังไม่ค่อยเยอะเลยนะครับ ยังไงผมก็ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเลยนะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับ